แต่พี่เบสไม่เคยแสดงอาการหรือว่าแสดงสีหน้าอะไรให้บีมรับรู้เลยว่าพี่เบสเขาแบบอกหักอยู่อะค่ะวันนี้บีมจะพาพี่เบสมาพิชิตใจหนุ่มกันค่ะ
วันนี้แหละพี่จะได้พ่อของลูกแล้ว
LittleBeam Channel.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับ Little Beam Channel เสียงกล้องหน่อยนะคะทุกคนตอนนี้บีมอยู่ที่ออฟฟิศนะคะบีมกับพี่เบสนะคะมาทำความสะอาดออฟฟิศก่อนที่เราจะมาเข้าอยู่นะคะทุกคนแต่ว่าเมื่อไม่กี่วันมานี้ค่ะทุกคนบีมไปเจอข้อความหนึ่งนะคะในโทรศัพท์พี่เบส เราไปเจอข้อความในโทรศัพท์พี่เบสได้ยังไงนะเฮ้ย เพราะว่าบีมอะชอบเอาโทรศัพท์พี่เบสนะคะมาแบบเปิดเพลงมาอะไรอย่างนี้แล้วก็วันนั้นอะคือบีมอะเปิดไปเจอข้อความหนึ่งซึ่งจะบอกก่อนนะคะว่าพี่เบสอะเขามีแฟนอะไรเงี้ยเขาก็มีแฟนเป็นคนจีนอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเขาจะคุยกับแฟนเขาก็คุยเป็นภาษาจีน แล้วบีมก็ไปเจอข้อความหนึ่งค่ะทุกคนเป็นข้อความที่เหมือนทะเลาะกันหรือว่าไม่เข้าใจกันหรืออะไรก็แล้วแต่คือบีมก็เปิดแบบ Google Translate ดูเป็นคนแบบขี้เผือกระดับ10เลยนะคะบีมจับใจความได้ว่าเขาสองคนนะคะเลิกกันตั้งแต่วันคริสต์มาสแล้วค่ะทุกคนบีม
Okay.
เลิกกันวันสำคัญด้วยค่ะทุกคนบีมแบบเศร้ามากแต่พี่เบสไม่เคยแสดงอาการหรือว่าแสดงสีหน้าอะไรให้บีมรับรู้เลยว่าพี่เบสเขาแบบอกหักอยู่อะค่ะวันนี้นะคะบีมนัดแก๊ปค่ะทุกคนจำแก๊ปได้ไหมคะบีมนัดแก๊ปมาถ่ายคลิปที่ออฟฟิศนะคะเพราะว่าแก๊ปเขามีคอนเทนต์จะมาถ่ายกับเราเนาะบีมก็เลยคิดออกค่ะว่าวันนี้บีมจะพาพี่เบสมาพิชิตใจหนุ่มกันค่ะ อันยังวันนี้บีมมีคลิปจะมาถ่ายกับเบส
คลิปแล้ว
ถ่ายปะล่ะถามแค่เนี้ย
ไม่ถ่าย
แต่วันนี้บีมมีแขกรับเชิญด้วยนะเป็นแขกรับเชิญที่เบสจะต้องแบบอึ้งทึ่งเสียวเลย
ใครอ่ะ
คนนั้นก็คือแก๊ปนั่นเองค่ะ
ใครนะ
แก๊ป
อ๋อ
วันนี้แก๊ปจะมาถ่ายงานที่ออฟฟิศเราไงแล้ววันนี้บีมคิดคอนเทนต์ออก
อ๋อ นี่แหละ
เป็นคอนเทนต์ที่บีมจะให้เบสอะพิชิตใจแก๊ป1วัน
เนี่ยเพราะเป็นพี่น้องกันอ่ะเลยรู้
ใช่
ดูออกว่ารัก
ใช่ เพราะบีมรู้
ดูออกว่ารักมันมา 20 กว่าปี
ว่าเบสต้องการอะไรใช่ไหม
ถูกที่สุด
แต่ก่อนอื่นเลยอ่ะเราต้องรู้ก่อนว่าสเปคแก๊ปเป็นยังไงเบสคิดว่าแบบคนอย่างแก๊ปนี่จะชอบคนแบบไหน
แบบพี่
ผิด
นั่นแหละ
ถ้าเขาชอบเขาชอบนานแล้ว
อย่าตอกย้ำได้ปะ
บีมคิดว่าถ้าเป็นแบบแก๊ปแก๊ปจะชอบแบบผู้หญิงชอบทำงานบ้าน
แม่สีเรือน
แม่สีเรือนอะไรเงี้ยทำอาหารเก่งๆอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าแก๊ปเขาจะเป็นแบบเหมือนผู้ชายสายลุยชอบทำงานคงไม่มีเวลาให้กับอย่างเงี้ย
พี่ก็ทำงานบ้านได้นะยกของขุดดินปลูกต้นไม้
มันแมนไปไงเบสรู้จักคำว่าแม่สีเรือนไหมมันต้องแบบว่าดูแบบอ่อนโย นอะไรเงี้ย คือเราไปเติมเต็มในสิ่งที่เขาขาด
แต่พี่ทำอะไรไม่เป็นเลย
ไม่เป็นไรมีตัวช่วย วันนี้บีมแบบจัดตัวช่วยมาให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในตู้เย็นเรามีอะไรบ้าง ที่แบบพอจะช่วยให้พี่เบสนะคะจีบแก็บได้วันนี้ มาดูตู้เย็นของออฟฟิศเรานะคะ ทุกคนนี่ ตุนเป็นเหมือนข้าวกล่องเบทาโกไว้ เพราะว่าที่นี่มันทำอาหารมากไม่ได้เนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็นข้าวกล่องเบทาโกอร่อยไร้เทียมทานนะคะ เพราะว่าล่าสุดเบทาโกเขาผลิตข้าวกล่องที่พร้อมเสิร์ฟทุกเวลาแถมรสชาติเด็ดเหมือนต้นตำรับเลยนะคะ นี่ค่ะเหมือนทำอาหารจากครัวที่บ้านเลย วันนี้บีมเอา 3 เมนูมาให้ทุกคนดูนะคะ เป็นเมนูที่อร่อยแบบมีเอกลักษณ์ใครกินต้องติดใจแน่ๆค่ะ เมนูแรกเลยนะคะ เป็นข้าวคั่วกลิ้งหมูหรอยแรงนะคะ ถึงเครื่องสมุนไพรและเครื่องแกงสดเลย อร่อยเด็ดแบบปักใต้นะคะ เมนูที่ 2 นะคะ ข้าวกะเพราหมูสูตรโบราณ ผัดแห้งแบบโบราณนะคะ หอมกลิ่นกะเพราหมูเต็มๆคำเลยค่ะ และเมนูที่ 3 นะคะ ข้าวผัดหมูแดงฮ่องกง ที่หมูแดงนุ่มชุ่มฉ่ำตามสูตรตำรับฮ่องกงเลยค่ะ พร้อมข้าวผัดที่หอมกลิ่นกระทะด้วย ตามนี้เลยจ้า
เมนูดีมาก วันนี้แหละพี่จะได้พ่อของลูกแล้ว
เดี๋ยว ยังไม่ขนาดนั้นเบสไปแต่งตัวก่อนเดี๋ยวแก๊ปจะมาแล้ว
โอเค
เดี๋ยวอันนี้เก็บไว้ในตู้เย็นนะ อย่าลืมนะเอามาเวฟแล้วก็ แจ้งเขาว่าพี่เบสเป็นคนทำเป็นไง อันนี้คือน้องที่ดีนะคะทุกคนจำไว้ ทุกคนคะตอนนี้แก๊ปมาแล้วนะเบสแก๊ปมาแล้วนะ แก๊ปมาแล้วแก๊ป
ครับ
สวัสดีจ้า นั่งนี่เลยแก๊ปสบายสบายเลยจ้า อันนี้บีมต้องถ่ายอะไรบ้าง
ก็เป็นแบบว่าทายอายุ
ถ่ายอายุข
ของยูทูบเบอร์
องยูทูบเบอร์
เซียนปะ
บีมว่าบีมน่าจะทำได้
จริงปะ
ใช่ เพราะว่าแบบรู้จักหลายคนอยู่
แต่ ไม่ได้หรอ คือวันนี้เราจะมาท้าบีมเลยอะ
น้ำค่ะ
ครับ
มานานหรือยังคะ
เพิ่งมาถึง
อ๋อ
ก็เห็นไม่ใช่เหรอ
ไม่เห็น
ไม่เห็นอ๋อ เป็นไรป่วยปะเนี่ย
แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะมาท้าบีมว่าเราจะชนะบีมไหม
โอเคได้ แล้วเขาต้องตอบอ่ะ
บ
ฮะ
แบบ
ีม
ฮะ
ไม้กวาดอยู่ไหนหรอพอดีพี่เห็นผมร่วงเต็มบ้านเลยน้องแก้วสวัสดีค่ะ
พี่เขาไม่ปกติ อยู่ตรงใต้ซิงค์
อืมโอเค
ว่ายน้ำ
เดี๋ยวแป๊บนึงแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวมีขอคุยงานกับสปอนเซอร์ก่อนแป๊บนึงเด้อ เดี๋ยวแก๊ปกินน้ำกินข้าวไหมยังอ่ะ
ยังเลยครับ
โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
น้องแก้ว ไม่เจอกันนานสบายดีไหมคะช่วง
สบายดีก็เรื่อย
อ๋อ ได้ข่าวว่าทำ YouTube แล้วนี่ใช่ไหม
ๆใช่ครับผม
สู้สู้สู้ พี่ขอบอกว่าเซลฟี่ลง IG Story ไหนได้ไหม
ได้
เราน้องแก๊ปหิวหรือยังคะ
ครับมีครับ
เดี๋ยวพี่ทำอะไรให้กินไหม
ได้
โอเค มา เดี๋ยวเริ่มถ่ายของแก๊ปเลยก็ได้
สวัสดีครับผมมาพบกับช่องไฮแก๊ปนะครับวันนี้
น้องแก๊ปกับข้าวเสร็จแล้วค่ะไปกินข้าวกัน
อุ้ยนานๆพี่เวททำกับข้าวเลยนะแก๊ปบีมขอถ่ายคลิปเป็นไอ้นี่ก่อน
ถ่ายคลิปเลยเหรอ
เออ มีอะไรบ้างคะวันนี้
อ่ะ นี่มีข้าวผัดหมูแดงนะคะมีคั่วกลิ้งแล้วก็มีกะเพราหมู
อ๋อ ว้า
น้องแก๊ปอยากกินอะไรเลือกได้เลยค่ะ
ว
กับเอาคั่วกลิ้งหมูก็ได้ครับ
โอเค
บีมเอากะเพราหมูโบราณ
ใช่เพราะว่าหน้าบีมก็โบราณเหมือนกับ
แรง ไหนลองชิมสิ
น้องแก๊ปชอบกินคั่วกลิ้งเหรอคะ
ครับผม
พี่เบสอะไม่ชอบกินคั่วกลิ้งนะแต่พี่เบสชอบกินคั่วแก๊บ
คิดได้ยังไงวะเนี่ย ไหนลองชิมดีฝีมือพี่เบสเป็นไงอะ
อร่อยไหม
ได้ครับ
ยังไม่กินค่ะ เขายังไม่กิน
อืม อร่อยครับเนี่ย
อืม ทอดเวฟเองกับมือเลย
โหแบบเหมือนแบบว่าเขาเคยไปกินที่แบบว่าที่ใต้มา
หรอ
เหมือนต้นตลับเป๊ะๆเลยอะ
ใช่ไหม
อ๋ออุ้ย
นี่ก็ทำที่ใต้นะ
ได้อะไร
ได้ครับ
ใต้โต๊ะ
โอ้ย
มีกระดาษ
นั่งข้างแก็บ เสรินแหน่ ขอชิมหน่อยละกัน ไม่เคยเห็นพี่เบสทำกับข้าว มันต้องขนาดไหนบีมจะทำคอนเทนต์ของบีม
อร่อยไหม
อร่อย
อืมบอกแล้ว
หอมมาก ทำไมหมูนุ่มขนาดเนี้ยเบนใช้อะไรหมักอ่ะ
ครีมราแม
เพราะปกติพี่เบสไม่ได้ทำกับข้าวกินปกติหรอ
ทำ แต่ว่าแบบพี่เบสไม่ค่อยได้ทำบ่อยเนาะ
ใช่
นานๆทีทำทีอะไรเงี้ยเนาะ
อร่อยไหม
อร่อยมาก
แม่สีเลือดสุด
เจ้าชอบปะล่ะ
ถ้าเกิดแกบชอบอะทำให้กินทุกวันยังได้เลย
ๆชอบคั่วกลิ้งเหรอครับ
ว่าแกบ ขอแห่งแห่หน่อยรอบนึงแห่งแห่แห่
แก๊ปลองชิมของพี่เบสดิ
มาเขิน
ลองชิมข้าวไม่ได้ลองชิมเบส
อืม
อืม
บอลเลยเหรอ
เฮ้ย
ว่าเลยค่ะ
คือเขาให้เขาชิมเองไม่ต้องแบบประเคนเขาถึงขนาดนั้นปะ
เอา ไม่มันเผ็ดแล้วไง
อ๋อมันเผ็ดแล้วโอเคโอเคอ๋อ
ไม่ล้างนะอันเนี้ย
เดี๋ยว อร่อยปะ
อร่อยอร่อย
อร่อยทุกอย่างเลยเนาะแต่คนกินอร่อยกว่า
เบสพี่ว่าแกเริ่มกลัวแล้วอ่ะ
เอา
เขามาถ่ายงานเขาไม่ได้มาให้เราแทะเข้าใจป่ะ
เขาไม่หรอกแทะนั่นแหละ
วันนี้คือแก๊ปมาสมัครงานเป็นพนักงานของเรานะคะทุกคน
เงินเดือน80,000ไปเลยค่ะ
โอ้โห มาเป็นแบบสีสันให้กับแบบออฟฟิศเราอ่ะเนาะ
ลูกนี้แบบว่ามาล้างทุกวันเนี่ย
โอ้โห แก๊ปจะพูดอย่างนี้เลยมีคนจะช็อก
บีมเดี๋ยวเรากลับก่อนนะเรามีธุระต่อ
อ๋อโอเคได้
กลับแล้วเหรอ
ให้เขากลับเถอะเขาก็แบบมาทำงานของเขาเองบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปเบสไปส่งแก๊ปที่รถหน่อยจ้าเดินทางดีๆนะ
เดินทางดีๆนะน้องแก้ว
ทับมันเลยทับมันเลย เบส แก๊ปลืมกล้อง
น้องแก้วรอแป๊บนึง
แก๊ปลืมกล้อง ทุกคนโอ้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 เขาจะหนีตามกันไปแล้วค่ะ รีบรีบรีบ
น้องแก้วลืมกล้องค่ะ
เวอร์แหมแค่เอากล้องไว้ให้ โคตรเวอร์เลยบ๊ายบาย เจอกันค่ะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะโอ้โหภารกิจของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเรียกว่าแบบนกไหมวันเนี้ย
พี่ว่าไม่นกนะน่าจะเป็นเครื่องบินแล้วแหละใหญ่ขนาดนี้
แต่วันนี้ก็ได้คะแนนอยู่ดูทรงได้เขาเชื่อด้วยว่าเบสทำเอง
ได้คะแนนไหม
แต่หลังจากคลิปเนี้ย
น่าจะรู้แล้วแหละ
น่าจะรู้แล้ว โอเคทุกคนก็แบบว่าเป็นกำลังใจเชียร์เนาะเชียร์คู่
ให้ผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้ด้วยนะคะ หรอ
เชียร์พี่เบสแฮชแท็กเบสแก๊ปเบสแก๊ป
กดเลยกดเลยกดเลย
ไม่เป็นไรเบสเดี๋ยวเบสเอาข้าวกล่องเบทาโกอร่อยไร้เทียมทานไปให้ผู้ที่ไหนชิมเขาก็ต้องติดใจแน่นอนยังไงทุกคนก็อย่าลืมไปลองชิมนะคะ
ข้าวกล่องเบทาโกอร่อยไร้เทียมทานนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเมนูข้าวคั่วกลิ้งหมูรอยแรงข้าวกะเพราหมูสูตรโบราณข้าวผัดหมูแดงฮ่องกงบีมบอกเลยว่าเด็ดมากแถมพร้อมเสิร์ฟทุกที่ทุกเวลาเวลาเร่งรีบเร่งรีบรับรองว่าสะดวกแน่นอนค่ะทุกคนสามารถหาซื้อได้ง่ายๆที่
เบทาโกเดลี่
และห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะราคาโปรโมชั่นเพียงกล่องละ29 บาทเท่านั้นค่ะ อร่อยมาก
หลงรักเลยป่ะ
หลงรักเลย
หลงรักเบทาโกหรือว่าพี่
เบทาโก <laughs> โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากทุกคนนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง
ไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Little Beam Channel เบทาโก